สวัสดีครับ เจอกับ Jaiim Channel ครับ Jaiim Channel วันนี้เรามาปลูกต้นอัญชันกันนะครับ เราจะปลูกเป็นแถว เป็นแถวไว้นะครับ เราจะมีต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะครับ เรามาขุดหลุมให้เขาก่อน หนึ่งต้นก็ประมาณห่างประมาณห้าสิบเซนเนี่ยครับ ระยะห่างเขา นี่ครับกล้าที่เราเพาะไว้นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสักสองอาทิตย์กว่านะครับโตไวมากครับ เราจะเอาต้นนี้ลงก่อนครับ แต่ต้นนี้ เอาลงก็ได้ที่เราเพราะว่ามันโดนไก่จิกนะครับ ผมก็เลยเอาไว้ให้เขาออกไปก่อนนะครับค่อยเอาลงใหม่นะครับ
ไก่ชอบกินดอกอัญชันนะคะ
วิธีปลูกก็ง่ายๆเขาเราไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า ต้นไม้พวกเนี้ยเขาจะอยู่แบบธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เขาหากินเองครับ นี่แหละก็มันรดน้ำให้เขา คู่กันเลยวะสองต้น
จะใส่เดี่ยวหรือใส่คู่ก็ได้นะคะ
ตอนแรกเราก็หาตะกร้ามาครอบไว้ก่อนนี่ การไก่จิกนี่ คลิปนี้ก็ ดู ผลติดตามที่ว่าผมจะอัปเดตให้ดูนะครับถ้าเราโตมาแล้วเราจะทำรั้วเป็นรั้วให้สวยๆเลยนะครับ รั้วอัญชันครับสามารถเก็บขายได้หรือเอาไปทำ อาหารหรืออะไรก็ได้ครับสีผสมอาหารก็ได้นะครับของธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบอย่างแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่ากลัวที่จะพลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งไว้ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูทีหลังนะครับบ๊ายบายครับผม